ขณะนี้เวลา5้าเนสามสนาทีโดยหลังจากที่น้องๆตื่นนอนให้เวลาทำภารกิจส่วนตัวก่อนรวมเช็คยอดครับรียมรวมและหลังจากกาเบรานะครับติบเวนก็จะให้ไปทำภารกิจส่วนตัวอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะไปรับประทานอาหารครับและเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับน เดี๋ยวเราก็จะไปรับประทานอาหารเช้ากันนะครับที่โรงประกอบเลี้ยงของมอทบอีหนึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับเมื่อมาถึงโรงประกอบเลี้ยงน้องๆพลทหารเจริญแถวเป็นระเบียบเข้ารับอาหารและก่อนรับประทานอาหารจะมีการกล่าวรายนามผู้บังคับบัญชาและคำปฏิญาณก่อนการฝึกเราจะต้องตรวจสีปัสสาวะวัดอุณหภูมิซึ่งเป็นมาตรการการป้องกันการเกิดโรคลมร้อน ครับวันนี้นะครับเราก็เข้าสู่กระบ,บวนการฝึกรประจําวันนะครับวันนี้ก็จะมีการอ่านแผนที่ทการใช้เข็มทิศบุคคลการรบในเวลากลางวันป้อมสนามและเครื่องกีดขวางเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในการฝึกรประจําวันกันเลยครับเราก็ผ่านกาันมาแล้วครับกับการตามติดชีวิตของคนทหารใหม่ในช่วงเช้า และภาพบรรยากาศในช่วงบ่ายจะเป็นยังไงฝากติดตามในช่วง EP 2กันด้วยนะครับ